สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Granny ภาค 2 นะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาลุยกันเลยนะครับ โอเคครับ คือเราจะเอาชีวิตรอดจากคุณยายแล้วก็คุณปู่นะ มา เฮ้ย นั่นไงคุณปู่เดินมาแล้ว ไม่นะ เฮ้ยหนีแล้ว โอเค รีบหนีนะครับ คือเราต้องซ่อนตัวนะ อันนี้มันคืออะไรเนี่ย โอเค เฮ้ย คุณปู่มาแล้ว ไม่นะ ไม่ ไปไกลเลยคุณปู่ เฮ้ยหนีหนีหนีเร็ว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 ปิดประตู เฮ้ย ชิบหายแล้ว ไม่นะ ไปไกลเลยคุณปู่ ไม่ต้องมาหาผมเลย ไม่นะ เฮ้ยอะไร เอาตกน้ำ เฮ้ย โอ้โห คือมันมีตัวอะไรอยู่ในน้ำนะครับ น่าจะเป็นปลาหมึกยักษ์นะ อันนี้คุณปู่เลี้ยงปลาหมึกด้วยเหรอ เอาไว้กินหรือเปล่าหรือว่าอะไร วันที่2นะครับ โอ้โห แค่วันแรกก็ไม่รอดละ <laughs> เผลอตกลงไปในน้ำนะครับ เจอตัวประหลาดนะ แค่เจอกับคุณปู่ เอ้ย แค่เจอคุณปู่คุณยายก็แย่แล้วนะครับ แต่อันนี้เรามาเจอแบบสัตว์ประหลาดด้วยนะ โอเค เราต้องใจเย็นนะครับ มา เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน หวังว่าคงไม่มีใครเห็นนะ ไม่เห็นใช่ไหม เดี๋ยวหาของก่อน มีปืนปะเนี่ย โอเค กุญแจ ไขห้องอะไรไม่รู้ มา เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ มีอะไรให้เรากินบ้างเนี่ย อะไรน่องไก่เหรอ เฮ้ยเอามาทำอะไรอะ ตอนนี้ยังไม่หิวนะ ตอนนี้รู้สึกกลัว เปิดดูสิ ไม่มีอะไรในกอไผ่ เฮ้ย โอ้โห โอ้ my god ตกใจหมดเลย โอ้โห คือเมื่อกี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ คือผมตกใจจริงๆนะ คือคุณยายผมมาแบบ ผมไม่ได้ตั้งตัวเลยนะครับ คือผมแบบ โอ้โห คือเหมือนเป็นมันเป็น <laughs> คือเหมือนมันเป็นฉากจัมป์สแกร์เลยนะครับ โอ้โห คุณยายก็เกินไป ตกใจมากเลยนะครับเมื่อกี้ โอเค เปิดดูสิ คุณยายอยู่ข้างบนหรือเปล่า หวังว่าคงไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรในกอไผ่ใช่ไหม อันนี้มีเตียง อันนี้ห้องไปไหนเนี่ย โอเค พังไม่ได้ เราสามารถหลบในตู้ได้ด้วยนะครับ แต่ผมยังไม่หลบนะ นั่นไง คุณยายมาแล้ว สวยแล้วชิบหายแล้ว โอเค เปิดได้ เอาแล้วหนียังไงอะ โอ้โห ท่านผู้ชม โอ้ my god โอ้โห โอ้ยทะลุมาเลยเหรอ โอ้แล้วเราจะรอดยังไงเนี่ย โอเคครับวันที่4แล้วนะ โอ้ รู้สึกว่ายากเหลือเกินนะครับอันนี้ขนาดเป็นโหมดง่ายนะ เจอทั้งคุณยายเจอทั้งคุณปู่นะครับทำไมชีวิตมันต้องมาแบบลำบากอะไรขนาดนี้ด้วยนะ โอเค มาครับ เราเหลือโอกาสอีกคืนเดียวนะ อันนี้ก็เป็นคืนที่4แล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิเป็นวันนะวันที่4แล้วนะครับ เรามีโอกาสอยู่5วัน คุณปู่มาแล้ว โอเคไปไกลเลยคุณปู่ ไปแล้วจ้า โอเค มาครับมาหลบก่อนนะ อันนี้มาอะไร เป็นห้องอะไรไม่รู้นะครับอันนี้นะ ห้องเชือดหรือเปล่า อะไรมาตกตรงนี้เนี่ย นี่มันคืออะไรมีคนปู่จะลงมาหรือเปล่า ชิบหายแล้ว ผมไม่น่าเลยผมไม่น่าทิ้งไอ้เมื่อกี้เลย โอเคครับ เราข้ามไปได้ไหม อันนั้นมันคือตัวอะไรอ่ะ คือ เหมือนเขาว่ากันว่ามันเป็นลูกของเซเลนดรีนานะครับไอตัวที่คานอยู่ในกรงนะไม่ใช่กรงหรือเปล่าหรือว่าอะไรไม่รู้ เดี๋ยวมันจะคานออกมานะครับ โอเค คุณปู่ไม่มาใช่ไหม สบายเลยแบบนี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูของดีนะครับ Hello ออกมาสักที นั่นไง มันออกมาแล้วนะครับนี่ไงหน้าตาน่าเกลียด เหมือนจะเป็นลูกของสเลนดรีน่านะครับ ทำไมครอบครัวคุณยายนี่ไม่ปกติสักคนเลยเนี่ยเฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยไม่นะไม่ โอ้ my god ท่านผู้ชม ไม่นะ โอเคเดี๋ยวเราซ่อนตัวก่อนนะครับ ชิบหายแล้วมันตามเราเจอไหม เย้ย โอเคคุณยายไปแล้วนะครับ ไปเลยยาย ไปเลย ไปเลยคุณยายไปไกลเลยชิบหายแล้วไปแล้ว โอเคอะไรไม่รู้อะ ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วไปไหนก็ไปเลยยาย ผมไม่คิดถึงยายหรอก เอาตรงนะ โอ้ย ทำไมเจอสองตัวเลยอะ โอ้โหชีวิต โอ้ my god ผมจะรอดปะเนี่ย โอเคครับตรงนี้มีทีวีนะ มีอะไรให้เราหรือเปล่าไม่มีอะไรชิบหายแล้วคุณยายก็อยู่ตรงนี้คุณปู่ก็อยู่ข้างหน้าเฮ้ย โอเค เปิดได้ไหม เปิดได้นะครับ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ อันนี้แหละ safe key เปิดดูสิ มีกุญแจปะ โอ้โห ไขควงเอามาทำไมเนี่ย ไม่ใช่ดิ เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ประแจ ใช่ ประแจ เอามาทำอะไรไม่รู้นะ เอาคุณปู่ทำอะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ย คุณปู่ทำอะไรเมื่อกี้อะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว แอบดูคุณปู่ คุณปู่รู้ตัวด้วยนะ เอาไปคุณปู่ สวยแล้ว โห รูปคุณยายกับสเลนดรีน่า รู้สึกว่าจะมีความสุขมากเลยนะครับ ครอบครัวนี้ ครอบครัววิปริต เฮ้ย ชิบหาย โอ้โห เรียบร้อยครับ มาครับ อันนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายแล้วนะครับ Day 5 โอ้ย วันสุดท้ายนะ โอเค ผมลืมตลอดเลยนะครับ เรียกว่าคืนตลอดเลยนะ โอ้ มา วันสุดท้ายแล้ว วันสุดท้ายของชีวิต ที่ต้องมาตายที่นี่หรือเปล่า โอ้ ไม่อยากตุยอะ ยังไม่อยากตุย โอ้ย โอเค เดี๋ยวผมจะลองไปค้นดูข้างบนนะครับ แต่เมื่อกี้มันมีไก่นะ หยิบมากินได้หรือเปล่า คุณยายน่าจะชอบนะครับ เอาไก่ไปกินคุณยาย โอ้โห ข้างล่างก็มีคุณปู่ ข้างหลังก็มีคุณยาย แล้วผมจะรอดยังไงอะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฉากตายนะ เฮ้ย ไอ้หนวดปลาหมึก ไม่นะ คุณปู่คุณยาย ไม่ ผมไม่อยากโดนมันกินอะ ปล่อยผมไปเถอะ please don't do this please no เรียบร้อยครับ โดนแรกอีกแล้ว ตุยเลย game over โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.